สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก คลิปนี้เป็นคลิปวิธีเติมโค้ดฟรี ตัวโค้ดเขียนว่า Welcome to เอฟ บี นะ กดมาที่ตรงนี้ครับ เริ่มต้นมากดมาที่เพิ่มเติมเนาะด้านซ้ายบนครับ แล้วก็ตั้งค่า option นะฮะ ตรงนี้ โค้ดแพ็คของขวัญตรงนี้นะครับ กดแรก แล้วก็กรอกโค้ดเข้าไปที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะปึ๊บ อ่า Welcome to เอฟ บี นะฮะ อันนี้เป็นโค้ดแรกของเกมนะครับที่ให้มาในตอนนี้เนาะ กดปึ๊บ อ่า ของรางวัลได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็กลับเข้ามาที่จดหมายครับ ปิดตรงนี้ก่อน ของจะมาอยู่ในที่จดหมายนะฮะ ก็มีตำลึงก็เปรียบเสมือนเพชรในเกมนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์ระดับสีทองนะครับ แล้วก็เอ่ออาจจะได้ของที่เป็นเอ่อเป็นเป็นชิ้นด้วยนะ มีทั้งเศษทั้งชิ้นนะครับ นี่ แล้วก็ถัดมาก็เอ่อเขาเรียกน้ำยาเติมพลังกาย น้ำยาเติม energy นั่นเองนะครับ สิบ เม็ด กดรับไปเลยครับ ของทั้งหมดจะไปอยู่ที่ห่อของตรงนี้นะครับ ขวาล่างเขาเขียนว่าใหม่อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ของใหม่ก็จะเข้ามา หนึ่ง สอง นะครับ ส่วนทองก็จะเข้ามาตรงนี้ละ ด้านบนขวานะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบายครับผม